กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าใหม่ก็คือ MIG สองห้าศูนย์ ME นะครับตัวนี้เป็นสามระบบด้วยกันนะฮะตัวนี้เป็น Flux Core Lift TIG แล้วก็ MMA นะครับเรามาดูอุปกรณ์พื้นฐานในชุดกันก่อนนะครับ อันดับแรกเลยก็คือตัวเครื่อง Andeli ของเรานะครับตัวนี้ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ น้ำหนักประมาณห้ากิโลนะครับห้ากิโลกรัม อุปกรณ์ที่แถมให้ก็จะเป็นธูปเชื่อมห้าเส้น คู่มือสายสะพายนะครับ ชุดต่อข้อต่อนะครับ ถ้วยเซรามิก ตัวนี้เป็น สิบ เอ็น ห้าสิบ นะครับเบอร์สี่จำนวนสิบชิ้น อืมแล้วก็เป็นปลอกปลายปืนของปืนเชื่อม MIG นะครับสองอัน นี้เป็น collet นะครับสำหรับ Lift TIG แล้วก็ตัว MIG นะครับ อันนี้ให้มาขนาด ศูนย์จุดแปด สำหรับปืน สิบห้า เอ เค นะครับจำนวนห้าชิ้น อันนี้ขนาด หนึ่งจุดหก จำนวนสิบชิ้นนะครับสำหรับปืนเชื่อม ดับเบิลยู พี สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ยี่สิบหก ใช้ด้วยกันได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นลวด Flux Core หนึ่งกิโลกรัมนะครับขนาด ศูนย์จุดแปด มิล ตัวนี้แถมมาให้เป็น Flux Core คุณภาพสูงนะครับอ่าสะเก็ดน้อย ถัดมาก็จะเป็นสายกาวครับอ่าชุดสายกาวเป็นสายเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ แบบมาตรฐาน ปืนเชื่อมนะครับเป็น สิบห้า เอ เค ปืนเชื่อม MIG นะครับ ควบคุมด้วยสวิตช์เป็นสวิตช์แยกนะครับ อืม ก็ต่อเกลียวล็อก สี่เมตรนะครับอันนี้ โปรโมชั่นอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ของแถมยังไม่พอครับเราแถมให้อีกคือลวด Flux Core ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งกิโลกรัมนะครับอ่าแถมให้ไปแถมอีกลวด Flux Core ขนาด ศูนย์จุดแปด อีกหนึ่งกล่องนะครับหนึ่งกิโล ไม่พอเอาไปอีกนะครับสาย Lift TIG นะครับ ดับเบิลยู พี สิบเจ็ด วี อ่าลูกค้าไม่ต้องไปหาซื้อเองครับถ้าซื้อในตลาดก็อยู่ที่ประมาณพันกลางๆ พันห้าถึงพันแปด นะครับอันนี้เราแถมให้ไปเลยนะครับสาย Lift TIG ควบคุมแก๊สด้วยวาล์วนะครับ อ่าของแถม จัดให้หนักๆแบบนี้เอาไปเลยดูตัวเครื่องกันก่อนนะครับ อ่าสำหรับรุ่นนี้ MIG สองห้าศูนย์ ME สามระบบ นะ ใช้ลวดได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดศูนย์ มิลนะครับอ่าใช้ได้สองขนาด Flux Core นะ ไม่ใช้แก๊สนะครับแล้วก็มี เอ็ม เอ็ม เอ กับ Lift TIG มาให้ ข้อต่อต่างๆนะครับสายกาวสาย Lift TIG สวิตช์นะครับ ปรับค่าด้วยปุ่มหมุนนะครับ สำหรับโหมด Flux Core นะครับโหมด MIG อ่าด้านบนสำหรับ เอ็ม เอ็ม เอ แล้วก็ Lift TIG นะครับเป็นปุ่มปรับกระแสนะครับ ดูด้านข้างดีไซน์นะครับ โฉบเฉี่ยว นะครับแข็งแรง ทำจากเหล็กนะครับ รับประกันสองปีมีรูระบายความร้อนอยู่ด้านข้าง นะครับด้านหลังฮะ มีตาราง detail บอกนะครับมีสวิตช์เปิดปิด สายไฟเข้าสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับพัดลมระบายความร้อน วิธีเปิดนะครับดันตัวล็อกเข้าไปด้านหลัง จับแล้วก็ดึงขึ้นมา ด้านในประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ไว้สำหรับใส่ลวด flux core นะครับ ขนาด หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ศูนย์จุดแปด และ หนึ่งจุดศูนย์ มิลนะครับ วิธีใส่ก็ดึงหมุนออกมานะครับ ระวังสปริงเด้งหายนะฮะ แล้วก็ใส่ม้วนลวดเข้าไป ก็ปิดเหมือนเดิม
ตรงนี้จะเป็นส่วนควบคุมสำหรับตัว feed ลวดนะครับ วิธีใส่นะครับ ดันตัวนี้ขึ้นมา อืมแล้วก็ดันตัวนี้ออกมานะครับ ตัว roller สังเกตว่าฝั่งนี้จะเป็น roller แบบเรียบนะครับ จะไม่มีรอยบากนะครับ ไว้สำหรับ feed ส่วนฝั่งนี้จะเป็นร่องนำลวด จะเป็น roller สำหรับร่องนำลวด วิธีเปลี่ยนถ้าหากลูกค้าใช้ ศูนย์จุดแปด กับ หนึ่งจุดศูนย์ วิธีเปลี่ยนก็คือหมุนลูกบิดตัวนี้นะครับ จะเป็นปุ่มลูกบิด อ่า หมุนไปทางขวา แล้วก็ดึงขึ้นมาเลยนะครับ จะเห็นว่าตัว roller เนี่ยจะมีขนาดเบอร์บอกนะครับ ตรงนี้จะเป็น ศูนย์จุดแปด ถ้าต้องการจะใช้ หนึ่งจุดศูนย์ ให้พลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ ดึงออกมาได้เลย แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งใส่ลงไป ด้านนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ใช้ได้สองขนาด ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้า ปรับเสร็จแล้ว ครอบลงไปแล้วก็บิดกลับเหมือนเดิม
การติดตั้งง่ายๆนะครับ แล้ววิธีการใช้งานง่ายมากๆสำหรับมือใหม่ก็ใช้ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไว้ต่อเติมเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านโต๊ะเก้าอี้ชั้นวางต่างๆทำได้ง่ายนะครับ เชื่อมไวเชื่อมง่าย สแลกออกง่ายนะครับ สแลกที่กระเด็นออกมาเนี่ยน้อย ให้การซึมลึกที่ดีซึมลึกที่ดีขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยด้วยกันก็คือหนึ่งลวด flux core ด้วยสองกระแสเชื่อมด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูได้ที่เพจ Facebook นะครับ AndeliThailand หรือว่าเข้ามาได้เข้ามาดูได้ที่ Shopee นะครับ Andeli Group อ่า Lazada Andeli Thailand นะครับ มี accessory อุปกรณ์เยอะแยะนะครับ ลองเข้ามาดูรุ่นอื่นๆก็มีนะครับ ถ้าสนใจสั่งซื้อได้ตอนนี้มีโปร หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีสำหรับโอนเงินนะครับ เก็บปลายทางเพิ่ม สองร้อย บาท รับประกันสินค้า สอง ปี